สุดท้ายปลายทาง วิธีการแก้ไขปัญหาของชาตินั้นทุกอย่างอยู่ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หมดมีกฎหมายลูกมาเรียบร้อย นะครับโดยต้องยึดหลัก นิติรัฐนิติธรรม อันจะนำชาติไทยสู่สันติสุขนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองสัญญาณต่างๆก็เริ่มชัดขึ้น ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ประชุมวันอังคารที่หกมิถุนาคมที่พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ วันอังคารที่หกมิถุนาคม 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 วันอังคารที่หกมิถุนาคม
ก็เมื่อกี้หารือกันว่าเขาทำได้หรือเปล่าก็ ถ้าเป็นส่วนราชการก็ไม่น่าไป ไม่น่าจะไปคุยแต่ถ้าไม่ใช่ส่วนราชการก็อีกเรื่องนี้ ก็เดี๋ยวเขาพิจารณากันเองนะควรหรือไม่ควรแต่ผมคิดว่าในทางกฎหมายแล้ว เท่าที่หารือนะก็มีการยกประเด็นนี้ขึ้นมาก็ไม่น่าจะทำได้นะ การที่จะ ยังไม่เป็นรัฐบาลนะไปเรียกส่วนราชการคุยเองเนี่ยแต่ถ้าเป็นหน่วยงานภายนอกที่ไม่ใช่ส่วนราชการนี่ก็เขาก็ทำได้เหมือนกัน เนาะ หลายอย่างก็มีคนมาพูดกันเยอะแยะไปหมดจะทำตรงโน้นทำตรงนี้มันก็ทำให้เขาเกิดความ ต้องต้องทบทวนอีกทีเหมือนกันนะผมก็เป็นกังวลเรื่องนี้เพราะหลายๆอย่างมันกำลังดีอยู่ในขณะนี้ เราจะแก้ปัญหาที่รัฐบาลที่ทำมาคือแก้ปัญหาโดยโดยการลงทุนจากภายนอกเพราะว่าภายในเรามันก็ ก็อยู่ในในวงจรของเราอยู่แล้วใช่ไหมเราก็พัฒนาทั้งภายในแล้วคนลงทุนมาต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศไทยใช่ไหมมันจะได้เป็นการเพิ่มรายได้ จี ดี พี ของเราขึ้นมาใช่ไหม ถ้าเราไม่พูดถึงการลงทุนต่างประเทศแม้เขาเข้ามาเลยแล้วเข้ามาน้อยเกินไปมันก็กลายเป็นน้ำหนักมันอยู่ตรงนี้มันก็เป็นเป็นภาระเหมือนกันนะหลายท่านคงฟังแล้วล่ะที่เขา ไปพบปะเยี่ยมเยียนกันอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาไปคุยได้เพราะไม่ใช่ส่วนราชการนะ
นายกคะการที่นายกบอกว่าถ้าถ้าทางคนที่เขาจะจัดตั้งรัฐบาลใหม่เพราะว่าเห็นทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะตั้ง transition team เหมือนกับว่า รับงานต่ออะไรเงี้ยคือถ้าถ้ากับหน่วยราชการนี้ก็ไม่ได้ หมายถึงว่าขอดูข้อมูลประสาน
มันไม่ควรเนี่ยนะมันไม่สมควร และข้าราชการก็ยังอยู่กับรัฐบาลปัจจุบันใช่ไหมวันหน้าก็เป็นเรื่องของท่านวันหน้าเดี๋ยวทางรัฐบาลก็เตรียมข้อมูลต่างๆส่งไปส่งมอบด้วยนะผมทางการไปหลายครั้งแล้วล่ะย้ำไปละทุกกระทรวงต้องมีแผนงานโครงการที่ดำเนินการไปแล้ว อะไรยังค้างอยู่อะไรอยู่ให้รัฐบาลใหม่รัฐบาลใหม่เขารับทราบนะจะได้ไม่มีปัญหากัน
ตอนนี้นายกรู้สึกเหมือนมีนายกซ้อนไหมคะเพราะว่าคุณพิธาก็
ไม่รู้สึกอ่ะไม่รู้สึกไม่รู้สึก
คุณพิธา
ไม่รู้สึกไม่รู้สึกไม่รู้สึก
คุณพิธาตอนนี้กฎหมายก็เป็นนายก
ไม่มอง ไม่ได้มองไม่ได้มอง
ตั้งตัวเองว่าเป็นนายกไปแล้ว
ไม่ได้มองครับผมไม่ได้มองผมไม่ไปสร้างความขัดแย้งกับใครผมบอกแล้วไง
ยังไม่ได้ผ่าน
ไม่มีไม่มีการละโลภละลาบละล้วงข้าราชการครับก็คือทำงานเป็นคณะงานเปลี่ยนผ่านนะครับพูดคุยกับเอกชนก็ดีหรือถ้าพี่น้องข้าราชการต้องการพูดคุยกับพรรคการเมืองก็เป็นเป็นสิทธิของข้าราชการแต่เราไม่เคยเข้าไปละลาบละล้วงขอข้อมูลหรือขอดูงบประมาณหรืออะไรแล้วแต่ ครับทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ก็คือว่าทางหน่วยงานราชการเป็นคนเชิญเรามาเองนะครับถ้าเชิญมาเองเนี่ยก็คงจะเชิญในฐานะพรรคการเมืองมากกว่า เขามีความกังวลใจอยู่หลายเรื่องนะครับที่ ค้างอยู่ในคอรอมอตั้งแต่ชุดที่แล้วและยังไม่ได้รับการผลักดันนะครับก็ได้รับการประสานงานที่การพูดคุยแต่ในการไปพบแต่ละครั้งนะครับก็จะมีกรอบการทำงานว่าไม่ได้ไปละลาบละล้วงหรือไปสั่งคนที่เป็นข้าราชการที่ต้องฟัง caretaker government อยู่แล้วยังฟัง incoming government อีกเนี่ยมันก็จะทำให้สับสนเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยผมจะพูดคุยในกรอบการประชุมวันนี้ว่าต้องระมัดระวังถ้าเกิดมีใครอยากจะคุยแต่อย่างที่เรียนนะครับตอนนี้ก็มีหลายๆหน่วยงานที่ต้องการพูดคุยกับผมแล้วก็ต้องการนำเสนอนโยบายของแต่ละส่วนนะครับก็คงจะทำเป็นไปตามหลักสากลนะครับของ transition team ในแต่ละรัฐบาลว่าทำได้ขอบเขตแค่ไหนเราก็จะยึดขอบเขตแค่นั้นแล้วก็ทำให้ประชาชนมีความหวังแล้วก็ให้ข้าราชการมีภาระน้อยที่สุดแล้วก็ไม่ให้สับสนแน่นอนครับ
ปรากฏว่าจากนั้น ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์จะเดินไปประชุมครม.
กระบวนการวิเคราะห์เรืองไกรก็เอาหลักฐานไปยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะสนธิยานก็ไปยื่นเพิ่มเติมต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็มีการสอบปากคำไปละเรื่องมีการเอาผิดพิธา นะครับกรณีการขาดคุณสมบัติไปถือหุ้น ไอ ที วี นะครับสุดท้ายปลายทาง วิธีการแก้ไขปัญหาของชาตินั้นทุกอย่างอยู่ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หมดมีกฎหมายลูกมาเรียบร้อย นะครับโดยต้องยึดหลัก นิติรัฐนิติธรรม อันจะนำชาติไทยสู่สันติสุขนั่นเองกรณีถือหุ้น ไอ ที วี สี่หมื่นสองพัน หุ้นซึ่งพิธาก็อ้างว่าเป็นหุ้นมรดกได้มาจากพ่อ ซึ่งเจ้าของ หุ้นจริงๆก็ ทั้งหมดโดยส่วนใหญ่นะฮะก็เป็นที่ทราบกันดีว่า ไอ ที วี เป็นของทักษิณ นะปัจจุบันก็ เจ้าพ่อพลังงานนะเป็นคนถือไว้ นะฮะและแน่นอนฮะหลักฐานทั้งหมดที่ส่งให้กับเรืองไกร เรืองไกรก็เคยทำงานอยู่กับไทยรักไทยมาก่อน และต่อมาก็ไปทำงานให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่พรรคพลังประชารัฐ นะครับที่ผ่านมาเรืองไกรก็บอกโอ้โห ได้รับรถเบนซ์มาหนึ่งคันนะฮะเป็นการโชว์ โพสต์บน Facebook ของเขาเอง แต่ประเด็นที่น่าสนใจ คำพูดของวิษณุเครืองามบอกว่ารัฐบาลการจัดตั้งรัฐบาลอ่ะ อีกยาว ไม่ง่ายๆ และอีกประเด็นก็คือว่า มีคนไปตั้งคำถามกับวิษณุเครืองามว่า ยังไงกันแน่ นะ ยังไงกันแน่เกมเนี่ยจะถึงขั้นสสเนี่ย ของก้าวไกลเนี่ย ร้อยกว่าคนที่ได้เข้ามาที่ยังไม่ได้รับรองจากคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ถึงขั้นจะถูกตัดสิทธิ์อดเป็นสสหรือไม่เพราะพิธา นะครับ ไปถือหุ้น ไอ ที วี วิษณุเครืองาม ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเป็นรองนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่ามันอยู่ที่คำร้อง ของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะไปฟ้องร้องสู่ศาล ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย มันมีตัวแบบมาแล้วเคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือพลเอกประยุทธ์ ก็ได้ส่งสัญญาณทางการเมืองเอานักมวยมาโชว์ฉันสู้ฉันสู้พอเดินลงมาก็สู้สู้สู้ น่าสนใจ ตอนนี้ต้องเรียนหุ้นส่วนก่อนนะฮะ เงินบาทไทยเนี่ยกำลังแข็งค่ามาก นะ กำลังจะทำนิวไฮ สาเหตุหลักๆเพราะ คนทั่วโลกที่ถือเงินบาทอยู่เนี่ยเทขายเงินบาทคนไทยที่ถือเงินบาทอยู่นี่ เทขาย สาเหตุหลักๆเพราะขาดความเชื่อมั่น ต่อรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นคือรัฐบาลของพิธา นะตอนนี้ไม่ทันไรยังไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อทำการเปลี่ยนถ่ายเรียกหน่วยงานต่างๆมาทำการชี้แจง นะซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ามันไม่เหมาะสม นะเพราะยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลย นะครับ ตอนนี้พรรคร่วมก็มีการประชุมก็มีการหารือกันนะก็มีการวางแนวทางกันนะตกลงโอเคนะใครก็ได้นะ เป็นประธานรัฐสภา นะประชุมที่พรรคของวันนอ นะซึ่งตอนนี้บอกว่าจะไปทิศทางไหนก็จะไปด้วยกันแสดงว่าตกลงกันได้ละ นะเรื่องประธาน สภาผู้แทนราษฎรแต่ จนถึงขณะนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งยังไม่รับรองใครแม้แต่คนเดียวเป็นสสเลยนะฮะ หม่อมปลื้ม โวยวายบอกเอ้ยกกตไม่รู้จักรับรอง รับรองช้าเนี่ยนักวิเคราะห์เขารออยู่ทำงานช้าจังเลย นะ ผมเรียนหุ้นส่วนนะกกตแต่ละท่านเนี่ยไม่ธรรมดานะ ท่านประธานนี่ก็เป็นเอกอัครราชทูต นะฮะทำงานอยู่องค์กรต่างประเทศมาก่อน นะครับ คณะกรรมการที่เหลือเนี่ย เป็น อดีตอธิบดีศาลฎีกา อดีตอธิบดีศาลอุทธรณ์คณบดีในมหาวิทยาลัยหลายมหาวิทยาลัยเลขา นะครับ ประธานศาลฎีกา โอ้โหแต่ละคนไม่ขี้ๆเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย การทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ช้าเพราะอะไรทราบไหมฮะมีคดีที่คงค้างอยู่ เกือบ สามพัน คดี มากเป็นประวัติการณ์เพราะมีการทุจริต เป็นกรณีพิเศษ หรืออย่างโมโหลาน นะครับ ประเด็นคือ คดีนี้มันจะเป็นยังไง พิธาจะซวยไปไกลหรือเปล่า ก็อยู่ที่คำร้อง ของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะมีการฟ้องร้องสู่ศาลรัฐธรรมนูญมันจะลาม ทำให้สส ถูกตัดสิทธิ์ไปด้วย ยกเข่งอ่ะไม่ใช่เฉพาะยุบพรรคหรือกรรมการบริหารยกเข่งและไอ้ยกเข่งพวกนั้นต้องไปจ่ายเงิน ที่ให้มีการจัดเลือกตั้งใหม่จะเรียกเป็นค่าปรับหรือสินไหมทดแทนก็ได้ ต้องไปจ่ายคืนให้หมด ต้องโดนฟ้องอีกยกเนี่ย นะครับ เรื่องนี้เนี่ย วิษณุเครืองามก็บอกว่ามันอยู่ที่ คำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าจะทำคำร้องอย่างไร ไปยื่นสู่ศาลรัฐธรรมนูญอย่างไร นะครับ ส่วนการจะไปเรียกข้าราชการมารายงานตัว พลเอกประยุทธ์ก็ว่าบอกไม่เหมาะสมเขาก็ตอบโต้ว่าเนี่ยข้าราชการก็มาเองเขาอยากมา นะพอเห็นมาเป็นรัฐบาลใหม่ ในขณะที่กระทรวงท่องเที่ยว นะบอกว่าไงโอ้ยจะเอาพิธาเป็นสัญลักษณ์ นะเรื่องของการท่องเที่ยวไปที่ไหนก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวเพื่อชวนคนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย มันแสดงให้เห็นอะไรทราบไหมฮะ แสดงให้เห็นว่าโอ้ ยังไม่ทันเปลี่ยนถ่าย กระทรวงไหนนักการเมืองคนไหนข้าราชการคนไหนกำลังทำตัวเป็นปฏิปักษ์ ต่อรัฐบาลชุดปัจจุบัน ซึ่งมันก็ง่าย ในการที่จะแต่งตั้งในการที่จะโยกย้ายในอนาคต ถามว่าตอนนี้โอกาสที่พิธาเนี่ย จะได้เป็น นายกรัฐมนตรีไหม น้อย แต่คนที่มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นอยู่ตอนนี้คือพลเอกประยุทธ์ ทำไมอ่ะหุ้นส่วนลองเอาคะแนนสสกับสวเนี่ยมารวมกันในฝั่งที่มีเสียงข้างน้อยของสสไปรวมกับสวสี่ร้อยกว่าฮะ เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงคือฝั่งของพลเอกประยุทธ์แต่ฝั่งพิธามันรวมกันยังไงก็ไม่ครบ ซึ่งตอนนี้พวกเขายังไม่รู้ตัวนะฮะ แต่คนเริ่มรู้ตัวแล้วก็คือณัฐวุฒิใสเกลือก็เริ่มรู้ตัวว่าเฮ้ยเสียงเสียงของพลเอกประยุทธ์กลับมีสี่ร้อยกว่าเสียง แต่เสียงของพิธามีสามร้อย สิบหกเสียงถึงแม้จะมีสวไปด้วยก็สามร้อยสิบหกเสียงก็มีอยู่แค่นั้นนะ พลเอกประยุทธ์มีเสียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะแต่เขานิ่งเขาเฉยเขารอเวลา แต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์กำลังทำตอนนี้ถูกหรือยัง นะผมเห็นวิษณุพูดตลอดรัฐบาลรักษาการเขาไม่ได้รัฐบาลรักษาการ ไปอ่านรัฐธรรมนูญใหม่ นะฮะ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำตอนนี้ขยับมาอีกขยับหนึ่งก็คือมาทำเรื่องการต่ออายุแรงงานต่างด้าว นะฮะต่อไปจะต้องทำก็คือเรื่องของงบประมาณงบประมาณประจำปีจำเป็นต้องทำถามว่าเรื่องนี้ เรื่องงบประมาณประจำปีต้องไปขอกกตไม่ต้องขอหรอกดำเนินการได้เลย ยกเว้นแต่งบประมาณอย่างค่าไฟฟ้าเนี่ยโอเคต้องไปขอกกตนี่ขอก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว คุณส่วนอย่าลืมนะ ขณะนี้กกตยังไม่ได้รับรองใครแม้แต่คนเดียว เป็นสสขณะที่ผมทำคลิป นั่นหมายความว่า ถ้าจะมีการจัดตั้งรัฐบาล ฝ่ายที่มีเสียงสสและสวมากที่สุดกลับกลายเป็นฝั่งของพลเอกประยุทธ์นะ ไม่ใช่เป็นฝั่งของพิธา และสื่อตะวันตก และสื่อประเทศไทย โดยส่วนใหญ่รู้กันเป็นอย่างดีว่าพิธาไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ดูจากสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำ เงินบาทที่กำลังแข็งค่าหุ้นกำลังร่วงลงนั่นแสดงถึงความไม่เชื่อมั่น ต่อรัฐบาลใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น เรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ บ้านปกเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว